สวัสดีครับ และนี่คือร้าน Buddha Modern เรามานำเสนอ product ใหม่ของเรา โต๊ะหมู่สไตล์ทันสมัย ด้านบนทำจากไม้โอ๊กสีธรรมชาติ มีทั้งลายตรงและลายโค้ง ประกอบเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง ดูลายของเขาสิครับ สีมันสวยมากเลย อันนึงเป็นลายคลื่น อันนึงเป็นลายรี ไม่เหมือนกันสักอันนึง เพราะมันคือความหลากหลายยังไงล่ะครับ ด้านหน้าเป็นไม้ MDF ปิดผิวเมลามีน สีขาวจั๊วะทันสมัย หน้ากว้าง 125 เซนติเมตร ด้านข้างก็ไม่แพ้กัน มีที่วางของไหว้น้ำหนักได้ถึง 10 กิโล ด้านล่างเป็นตู้เก็บของ คุณสามารถเก็บของได้หลากหลายในนี้ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่ซ่อนเมียไว้ หรือว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือพระที่คุณไม่อยากขาย จะดูอีกกี่รอบก็สวยเหมือนเดิม ฉะนั้นไม่ต้องตัดสินใจอะไรยากเลย แถมยังมีสต็อกอีกเพียบ คุณสามารถมาดูได้เลย ช่วยเราซื้อหน่อยเถอะ มีทั้งแบบทันสมัย ไม้ยางพารา สวยงาม รายละเอียดครบถ้วน สนใจติดต่อรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ